Sorry I'm so sorry โอเค วันนี้เราอยู่ใน Memepap 592 อันนี้คือผมเพิ่งโพสต์ไปประมาณ 2 วันที่แล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่เป็นไรหรอก เพราะผมมีแว่นนะครับ เพราะว่าแว่นออฟตัสเนี่ยเขามีเลนส์ที่เรียกว่า Retina X Amber ป้องกันแสงสีฟ้า ขาแว่นก็ยืดหยุ่นนะครับ เลนส์ก็ดีนะ คือแบบป้องกันแสงสีฟ้าไง คือแบบดูได้สบายอ่ะ ก็ใครสนใจนะครับที่จะซื้อแว่นออฟตัสรุ่น Zero นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม พร้อมกับใส่โค้ด PREMOUS นะครับ ก็รับส่วนลด 100 บาท โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เรา
ไปดูมีม
อันนี้แหละ <laughs> มีมเด็กมีมเด็กอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมเหมือนผมจะคุ้นๆอยู่นะ เขาน่าจะชื่ออะไรนะ Are you alright Are you okay Are you okay alright กูเอาไปจากไหน alright อะ Are you okay นะครับ This shit ยิงแม่นชิบหาย Who is this หัวอ๋อพี่เต้เลยเนี่ย ซึ่งอันนี้คือน่าจะเป็นแฟนของพี่เขานะครับ ซึ่งก็เหมือนคนก่อนไม่ใช่คนนี้นะ เอ้ย เราจะไปยุ่งเลย <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าดราม่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมเป็นช่างมา 10 ปี ลูกค้าบอกทรงไหนก็ได้ที่ตัดแล้วดูเป็นผู้ใหญ่และมาร้องไห้ <laughs> ไม่ใช่ อ๋อโอเค พี่ตัดแบบทรงแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย ผมอยากได้ทรงผู้ใหญ่ โอเค ตัดเลยครับ ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่แบบนี้ถูก แบบนี้ผิดใครที่กำลังดูคลิปผมนะ ตอนนี้เนี่ยลองดูซิว่าตอนนี้คุณตั้งแบบไหน ถ้าตั้งแบบซ้ายเนี่ยดูคลิปต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าตั้งผิดเนี่ยเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลย มึงเปลี่ยนแนวเดี๋ยวนี้ รีบเปลี่ยนให้มันถูกต้องเข้าใจไหมของขวัญที่ดีที่สุดสเก็ตบอร์ด เอาสเก็ตบอร์ดมาให้แล้วดูในสภาพของเขาคนนี้สิครับ กูจะเอาไปทำอะไร กูจะเอาไปรีดผ้าได้ไงฮะ ให้กูไปทำอะไรเนี่ย กด popcat จนนิ้วล็อกเพื่อปลดล็อก skin นิ้วทองคำจ้าเพื่อประเทศไทย เชิญชวนให้ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ไปกด popcat นะครับเพื่อเอาชนะไต้หวันนะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไต้หวันมันแซงไปหรือยัง เอ้ยดูตอนนี้ดีกว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ไต้หวันเขาชนะเราหรือยังนะ ตอนนี้ popcat เนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 2 ไต้หวันที่ 1 ไม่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 โอ้ยปวดนิ้วว่ะ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับให้กด popcat ณ บัดนี้ ออกคลิปนี้ไปเลยก็ได้ ออกคลิปไปเลยแล้วไปกด popcat เดี๋ยวนี้ทุกคน เราต้องทำเพื่อชาตินะ เราต้องทำเพื่อประเทศนะตอนนี้ต้องรีบไปกดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมอัดคลิปนี้เสร็จผมจะรีบไปช่วยประเทศแล้วครับ เดี๋ยวอัดแป๊บนึง อัดคลิปแป๊บนึง เดี๋ยวไปกด popcat Jesus save me <laughs> JPEG or PDF ไม่ใช่ Jesus ไม่ใช่ JPEG or PDF เอาเป็นPNG เพราะมันจะได้แบบว่าเอาแต่ตัวข้าพเจ้า นี่กูก็เล่นตามเขา กูก็
ชิ้น
นกก็จิบจิบจิบจังเลยเนี่ยมึงนะฮะ จิบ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 เนี่ยมึงอะ You can defeat me I know but he can แคคตัสยังไงล่ะ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจว่า Netherite เนี่ย ก็อย่างที่รู้กันว่ามันโดนลาวา มันไม่เป็นอะไรใช่ไหมไม่โดนลาวาเผา แต่พอมันโดนกระบองเพชรอะ แม่งหาย กูไม่เข้าใจ คือมันแค่กระบองเพชรโง่ๆอันนึงอะกูงงกับ logic Minecraft มันอะไรวะเนี่ยถ้าต้องอยู่ในห้องกับเพื่อนต่างเพศอ๋อคือไม่ต้องอ่านให้มันจบเลยก็ได้ เพราะคำตอบก็ <coughs> จับไม้ไผ่ยิ้มแย้มหนึ่งปล้องสำหรับนักประดิษฐ์ยาวประมาณ 50เซนติเมตร 85 บาท นึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง จากวันนั้น ฉันเหลือเธอไว้ดูเธอไป บิตคอยบิต ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มาก เพราะว่าถ้ายิ่งอธิบายเนี่ย จากบิตคอยจะกลายเป็นเหลืองอ่อย <laughs> วิธีที่ถูกต้องแล้วเนี่ย มาสอนกันให้ทุกๆคนที่อยู่บ้านกักตัวไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ลองไปใช้กันดูวิธีหุงข้าวแบบนี้แล้วมึงจะโดนแม่ด่า อย่าไปหาทำในนี้มีสาว <laughs> เพื่อน <laughs> ห้ามไม่ทัน คือถ้าเป็นเพื่อน ถ้าผมอยู่กับเพื่อนก็คงอย่างนี้แหละ มีสาวอยู่ข้างล่าง ลงไปแล้วมันพูดไปทันจบเลยอะเมื่อคุณพร้อมออกข้างนอกแล้ว แต่กำลังรอเพื่อนของคุณโทรมา <laughs> คือแต่งตัวอะไรแบบเรียบร้อยแต่งโอ้โหนี่ใส่นาฬิกานี่รองเท้านี่แว่นกันแดดเรียบร้อยกระโปรงกระเป๋าเรียบร้อยโอเครอเพื่อน ก็รอให้เพื่อนมาเพื่อนก็ไม่มาสักที ผมเวลาลงโพสต์แชร์โพสต์และมีคนมากดไลค์เกิน3คน กลัวคนดังและเมืองใครเค ลงโพสต์แชร์โพสต์ปุ๊บมีคนกดไลค์ทันที มากกว่า3ไลค์เป็นไงล่ะ อย่าทายครับอย่าทายอย่าทาย เอาโลกัปตันมา <laughs> ก็ เป็นมีมที่มันไม่มีคำพูดไม่มีแบบว่าข้อความอะไรทั้งนั้นแต่มัน เข้าใจได้ถึงความเศร้าของกัปตันเลยกูสาวโลไปปกป้องประเทศปกป้องโลกใบนี้มึงเอามาปกป้องน้ำมันกระเด็นผมที่ยังเรียนไม่รู้เรื่องสอบกลางภาคเย่ละตรงกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งสอบกลางภาคเสร็จไปเมื่อประมาณ วันก่อนนะครับและต้องบอกเลยว่า
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เหมือนตรงไหนให้เอาปากกามาวง กู ตรงนี้ ผมโคตรเกลียดคำเนี้ยไม่เหมือนตรงไหนให้ เอาปากกามาวง <laughs> คือผมก็เข้าใจแหละมันเป็นมุกนะครับว่าแบบเอ้ยมันเนี่ยไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกาวงคือมันก็เป็นมุกแหละนะแต่มันแบบ <laughs> มันเกลียดอ่ะมันเกลียดเข้าใจไหมคือมันแบบเกลียดอ่ะคนอื่นในตอนเช้า Good morning ตื่นได้แล้วที่รักคิดถึงฉันในตอนเช้า มาเรียนค่ะอีเด็ก <laughs> อาจารย์ซาเวจจัดอะเป็นเช้าที่สดใสตื่นมาปุ๊บ sec หนึ่งเข้าลิงก์นี้ sec สองเข้านี่เป็นอย่างนี้ไปนะครับต้มยำต้มโค้งไม่ใช่นี่ไม่ใช่ต้มโค้งนี่ต้มยืดอันนี้ต้มยืดต้มโค้งต้องแบบโค้งอย่างนี้อันนี้ต้มยืดมั่วไปใหญ่ละเข้าใจผิดไปใหญ่กีฬายามว่างของชายและหญิงนะครับผู้ชาย ตามภาพเลย ผู้หญิง ตามภาพเลย ตามภาพเลย มันไม่ต้องมีอะไรอธิบายเยอะ มันไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะอยู่แล้ว มันเข้าใจกันอยู่แล้วอะหมาพี่เสกน่ารักจังครับ ใส่หมวก <laughs> อะไรรถผ่านฟู่เฝ้าอะไรเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ไม่ใช่ ที่ใส่หมวกนะพี่เสก เออ ใช่ใช่ที่ใส่หมวกเนี่ยพี่เสก พี่เสกเอง เขาอาจจะงงอยู่หรือเปล่า อาจจะมองไม่ชัด เมื่อคุณช่วยผู้สูงอายุเดินข้ามถนน ฮีโร่ <laughs> พุซี่ชิวบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้นมึงพิมพ์ผิดแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ฮีโร่ก็ฮีโร่ตรงตัวไปเลย ไม่ใช่อย่างนี้ ใกล้ถึงวันตรุษจีนผมซินเจียยู่อี่ดู เปิดสิ เปิดอ่างเปาสิ จะเอาเงิน เปิดอ่างเปาเลย จะดู เอ้ย จะเอาเงิน เมื่อครูบอกว่าต้องการตัวแทนไปแข่งวาดรูปเพื่อน นายไม่ไปแข่งเหรอวาดรูปสวยนี่ ผม ถึงว่าอนิเมะสวย ไม่ใช่ว่าวาดสุนทรภู่เป็น <laughs> เออ มันก็ถูก คือบางทีครูแบบ ใครที่วาดรูปเก่งอ่ะ มานี่ มาแข่งวาดรูปนี่ แล้วเพื่อนก็แบบ เฮ้ย มึงก็วาดรูปได้ไม่ใช่เหรอวะ มันก็ถูกว่ากูวาดรูปเป็น แต่กูวาดตามโจทย์เขาไม่ได้ไง เพราะกูวาดอนิเมะไง you know popcat 99999 9ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเป็นจริงมันก็ขึ้นแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นไง ตอนนี้ไต้หวันนำอยู่ไงนะ เราต้องช่วยประเทศไทย ต้องช่วยประเทศไทยเร็วนะทุกคนนะ ช่วยกันนะ ข้อดีของคนที่ลายมือไม่สวยตอนทำงานกลุ่ม เพื่อนที่ลายมือสวย เพื่อนที่ลายมือพออ่านได้ กูลายมือไม่สวย <laughs> มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนี่ว่า แต่พอดีว่าผมไม่ใช่คนกลุ่มนี้ไง พอดีว่าผมเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ลายมือพออ่านได้ ส่วนคนลายมือไม่สวยเนี่ย โอ้โห เอาเป็นข้ออ้างซะเลย เดี๋ยวอาจจะ present ให้ก็ได้อะไรเงี้ย เออ ผมที่เล่น Minecraft อยู่แล้วเบื่อ ก็เลยอยากลองอะไรที่แบบมันท้าทาย ยิ่งถ้าเป็น hardcore ยิ่งท้าทายกว่าเดิม ลองดูซิว่ากูจะตายไหม มีถังน้ำถังเดียวนะมา เมื่อคุณกับเพื่อนเล่นกันตอนประถมนะครับ จับขาสองข้างปุ๊บทำหมันเป็นการละเล่นของผู้ชาย ที่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามึงได้อะไรจากการละเล่นนี้ เมื่อครูคณิตศาสตร์ไม่ต้องการทำร้ายความรู้สึกของนักเรียนในการประกาศผลคณิตศาสตร์ นักเรียนได้รู49ส่วน50นะ โอ้แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นเป็น49นะไปอวดแม่ได้อยู่ แม่อาจจะไม่สังเกต โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่า Memepap วันนี้มีเท่านี้ละกันนะครับ มีมเยอะมาก ต้องบอกเลยว่ามีมเยอะเยอะมาก จนผมไม่สามารถที่จะดูหมดได้นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ออกคลิปในวันนี้นะครับ ก็คลิปหน้าก็ได้นะครับ รอครั้งหน้าผมโพสต์อะไรใหม่ๆ ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์มีมกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับสำหรับ Memepap ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยทำนี้ขอลาไปก่อน ไอ้โควิด กูจะขยี้มึงให้แหลก มึงไม่ต้องแปลก มึงไม่ต้องแปลกใจ มึงเป็นอะไร มาแพ้ตอนนี้ กูจะเอามึงไปขยี้